กราบสวัสดีทุกท่าน พบกับผมพาโบจิกโกบอลจะโบหรือจะโก้มาชมกันเลยนะครับ ก่อนที่จะไปฟังรีวิวฟุตบอลคู่ประจำวัน ผมอยากจะฝากทางเราเนี่ยมีกลุ่มทีเด็ด VIP ที่เป็นทีเด็ดบอลเต็ง ระดับความมั่นใจ 80-90% ที่จะมีแจกกันในกลุ่ม VIP เท่านั้น แล้วมาบวกไปด้วยกันในกลุ่มนะครับ
ผลวิเคราะห์บอลประจำวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2566 ครับ ในศึกยูโรปาลีกนะครับ ระหว่างแมนยูไนเต็ดพบกับบาร์เซโลนาครับ ฟาดแข้งเวลาตี 3ครับ ราคาเปิดมาที่เสมอควบครึ่งครับ เราไปดูสถิติกันทั้ง 2 ทีมกันเลยดีกว่านะครับ เจ้าบ้านแมนยูไนเต็ดนะครับ ผลงาน 5 นัดล่าสุดนะครับ ชนะ 3 เสมอ 2 ครับ ส่วนทางทีมเยือนบาร์เซโลนานะครับ ชนะ 4 เสมอ 1 ครับ สถิติการเจอกันนัดหลังสุดนะครับ บาร์เซโลนาชนะ 2 เสมอ 1 ครับ ย้อนมาดูประวัติที่ฟาดแข้งกัน 3 แมตช์นะครับ ปรากฏว่าแมนยูไนเต็ดนะครับไม่เคยเอาชนะเลยครับ จบด้วยสกอร์เสมอไป 1 ครับ แล้วก็เป็นชัยชนะของบาร์เซโลนา2ครับ แต่ก็เป็นผลงานเก่าครับ เมื่อเกมล่าสุดนั้นจบไปด้วยสกอร์2-2 ครับ แมตช์นี้ก็แมนยูไนเต็ดกลับมาเล่นในสนามทีมเยือนของตัวเองครับ ไม่มีทางพลาดเสียคะแนนให้บาร์เซโลนาง่ายๆแน่นอนครับ ฝั่งเจ้าบุญทุ่มนะครับมีโอกาสเสียคะแนนได้เหมือนกันครับ เพดานราคาเปิดมาที่ให้ปีศาจแดงต่อครับเสมอควบครึ่งก็น่าเสี่ยงเหมือนกันครับฟันธงครับแมนยูไนเต็ดน่าลุ้นครับ
หากคุณชอบการวิเคราะห์บอลอย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจและกด Subscribe ให้จิกโกบอลด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ